ด้วยนี่นะ
เดี๋ยวนะ
ไม่มีก็หาตั้งกล้องด้วย
มีไฟฉายสองอัน
จะเรียก
ไม่มีทูบ
ไม่มีทูบ ชิบหายละ
ไม่ถูกเหรอถ้าทายผีถูกก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่
จะหาผีเจอยังไงก่อน
ปัญหาคือ เดี๋ยวไฟฉายก็ไม่มีมีฉายม่วง
<laughs> กลัวกล้องแล้วพลอยไปปะ
ผมก็ต้องใส่กล้องด้วยสิวะ
โอ้ยเนี่ยเบียร์
กล้องอะไรลุงกล้องหัวไม่มี
เดี๋ยวนะ ไม่กล้องนี่ไง
เออน่าจะต้องถือ
กล้ องอื่นอย่างอื่นเอาไปฉายม่วงไปส่องที่ลูกกูยังมองเห็นเหรอ
จะทำไงได้บ้างวะเนี่ย
แล้วแมปมันอย่างกว้าง
แล้วเบียร์ชวนพลอยไปถามจริง
ไปปะล่ะ
ถ้าพลอยตายเบียร์รับผิดชอบปะล่ะ
เขารับผิดชอบแกทั้งชีวิตอยู่แล้วพลอย
แล้วไม่เห็นรอเลย โอ้ยน่ากลัวเกินปะเนี่ย
ผมว่าที่นี่อย่าเพิ่งให้พลอยเข้าเลยเดี๋ยวบ้านอื่นพลอยจะไม่กล้าเข้าดิ
ไป ไปปะ
ที่นี่มันกว้างชิบหายเลยนะ หลงกันขึ้นมานี่คือเชี่ยเลยนะ เดี๋ยวพอที่รถมันมีไฟให้ดูปะ
กูควรจะเป็นคนบอกทางในรถวะ
เออนั่นน่ะดิ
เออ
กูรู้สึกว่าทุกคนจะหลงทางอยู่แล้วเนี่ยไม่มีไฟด้วย
เออ ใช่อ่ะไม่มีสวิตช์ไฟด้วยเหรอ
พลอยหมายถึงว่ามันไม่มีไฟให้ดูด้วยไงไฟฉายอะ
อ๋อ เดี๋ยวกูอยู่ไหนเนี่ย
สวิตช์ไฟก็ไม่เห็นมีบอกเลย
ชั้นล่างก็ไม่มีอ่ะ
ไม่มีอ่ะ
ที่แม่งอยู่หน้าบ้านเหมือนเดิมนะ